ครับสวัสดีครับผม วันนี้เราจะพามาดูเครื่อง MIG นะครับผมมาดูวิธีการใช้งานนะครับวิธีการปรับปุ่มวิธีการ ใส่สายหน้าเครื่องนะครับผม ว่าการใช้งานเป็นไงนะครับบางคนซื้อไปแล้วยังใช้งานยังไม่เป็นนะครับหรือว่า มือใหม่นะครับผม มาดูเลยครับผม เอาง่ายๆก่อนนะครับเอาเป็นการเสียบสายหน้าตู้นะครับผม สังเกตดูว่าหน้าตู้มันจะมีสายโผล่มาสายหนึ่งนะครับผม สายโผล่มาสายหนึ่ง ให้เราเสียบ หมุนเข้าไปในขั้วขั้วบวกนะครับนี่ สายที่โผล่มาจากหน้าตู้นะครับในกรณีที่เรา เชื่อมโดยที่ เป็นลวดเชื่อมที่ใช้กับก๊าซนะครับผม ให้เราเอาสายที่ออกมาจากหน้าตู้นี้ นะครับเห็นไหม สายที่ออกมาจากหน้าตู้วิ่งเข้ามาหา ขั้วบวกนะครับผมแล้วก็ ขั้วลบ ก็ปกติครับเป็นสายกาวนะครับนี่ นี่ครับเป็นสายกาว ออกมาเป็นสายกาว แล้วก็สายเชื่อมนะครับก็ขันเข้าไปเลยนะครับผมอันนี้สายเชื่อมนะครับ มาดูวิธีการปรับนะครับผม วิธีการปรับหน้าตู้นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมจะดูสอนวิธีการ ปรับหน้าตู้ใช้สำหรับระบบ MIG นะครับผม มันจะมีสองระบบตู้นี้จะมีสองระบบมี เอ็ม เอ็ม เอ กับ MIG นะครับผม เราก็ปรับไปที่ MIG ส่วนปุ่มด้านนี้จะเป็นปุ่ม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผม แล้วก็ เราจะใช้ระบบ MIG แล้วก็ปุ่มนี้จะปุ่มเป็นปุ่มแรงดันไฟนะครับผมแล้วก็ปุ่มนี้เป็น ความเร็วของขดลวดนะครับให้เราหมุนไป ที่สิบสองนาฬิกาเท่ากันเลยนะครับผม ก็คือทำไมถึงหมุนสิบสองนาฬิกาเท่ากันนะครับก็คือ สมมติว่าแรงดันไฟไปไปประมาณสิบแปดโวลต์นะครับผม ความเร็วลวดก็จะอยู่ประมาณ แปดจุดห้า นะครับผมก็จะเท่ากันนะครับผม แล้วก็เวลาเชื่อม ลวดกับกระแสไฟก็จะวิ่งประมาณเท่ากันนะครับ ทำให้เชื่อมได้นิ่มขึ้นนะครับผมก็จะมีแค่นี้นะครับผม ส่วนด้านนี้ก็เป็นการใส่ลวดธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเชื่อมเลยนะครับ เดี๋ยว การ์ดนะครับผมพอการ์ดเราเสียบเข้ามาปุ๊บแต่การ์ดมันต้องมีการอุ่นการ์ดนะครับตรงนี้ก็เสียบไฟสองร้อยยี่สิบ เปิดการ์ดนะครับผม แล้วก็ รีการ์ดรีการ์ดก็จะให้การ์ดอยู่ที่ประมาณห้าลิตรนะครับผมต่อนาที นี่นะครับการ์ดอยู่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองเชื่อมมันเลยครับว่าเป็นไง นี่นะครับสังเกตว่า เสียงของการเชื่อมมันจะนิ่มนะครับผม นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ไฟมันอ่อนเกิน แล้วก็ปรับขึ้นมาอีก นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ การเชื่อมมิกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวเชื่อมเสร็จเรามาดูแผลเชื่อมกันครับ ว่าเป็นการซึมลึกหรือว่า ยังไงนะครับ แผลเชื่อมนะครับ อันนี้เน้นนะครับก็คือ ลวดนี้ใช้การ์ดด้วยนะครับผม สำหรับเครื่องนี้มันก็จะเชื่อมได้ทั้ง ลวดฟักแล้วก็ลวด แบบธรรมดานะครับสำหรับลวดฟักก็จะไม่มีการ์ดนะครับผม ดูการทำงานครับ มาดูแผลเชื่อมกันนะครับ นี่นะครับ แผลเชื่อมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม อันนี้เชื่อมเหล็ก สิบมิลนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือว่าต้องการอะไร หรือว่าต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับเครื่อง mig นะครับผม ของ jasic นะครับ ตัวนี้เป็น mig หนึ่งหกศูนย์นะครับผม ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี Line KTW Line หกพัน นะครับผม KTW Line หกพัน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับ